รับผิดชอบของงานกทมกระทรวงมหาดไทยก็วันนี้ก็มาจริงแล้วก็มาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการแต่จริงแล้วก็มีความคุ้นเคยกับท่านมานานแล้วนะครับเพราะท่านก็ ดูแลพื้นที่อุบลราชธานีอย่างเข้มแข็งตอนที่เราเป็นรัฐมนตรีคมนาคมก็ได้มีประสานงานกันเรื่องถนนหนทางต่างๆนะครับแล้วก็ดีใจที่ท่านได้มากำกับดูแลกรุงเทพมหานครก็พร้อมจะร่วมมือกันทุกอย่างครับ หลักๆก็คงอย่างเรื่องที่ค้างอยู่ก็อาจจะมีประเด็นของเรื่อง รถไฟฟ้าสายสีเขียวซึ่งเดี๋ยวเราคงทำเรื่องเข้ามาที่กระทรวงมหาดไทยหลายเรื่องที่ท่านกำกับดูแลเช่นบำบัดน้ำเสียอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับกรุงเทพมหานครโดยตรงเพราะเราก็มีการบำบัดน้ำเสียเพิ่มเรื่องกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย อันนี้ก็สำคัญเพราะว่ากทมเองก็ต้องทำงานร่วมมือกับทางปภ.การบรรเทาอย่างกรณีนี้จะมีเรื่องน้ำท่วมที่ต้องไปเยียวยาละเดี๋ยวต้องคุยกับทางอธิบดีปภ.เรื่องว่าในบ้านที่เสียหายอะไรเพราะว่าหลายเรื่องก็คิดว่าน่าจะร่วมมือกันเพื่อประโยชน์ของคนกรุงเทพมหานครได้เป็นอย่างดีครับท่านเจ
ครับดีใจครับที่ได้ทำงานร่วมกับท่านผู้ว่า ในอดีตพวกเรา เคยอยู่ร่วมกันและท่านเคยเป็นว่าที่ นายกพรรคเพื่อไทยอยู่ ยินดีได้
ครับยินดีครับท่าน
ทำงานร่วมกันครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับ
ครับ
ความร่วมมือไปทางไหนกันต่อมีเรื่องอะไรเร่งด่วนกันบ้าง
ช่วงนี้ก็คุยกันก็มีแต่เรื่องน้ำท่วม เพราะว่าช่วงนี้ มันเข้าสู่ช่วงกันยาตุลาเนี่ยพายุเข้าก็ ผมคงเจอกันทั่วประเทศท่านผู้ว่า
ครับ ใช่ครับ
ก็ยังช่วยกรุงเทพอย่างเดียว
เมื่อวานก็ลุย ครับ
ของมหาดไทยต้อง support อะไรกทมเขาไหมคะช่วงนี้ฝนเขาหนักมากเลย
ก็ตามสถานการณ์
ได้สั่งการอะไรปภ.ไปเป็นพิเศษไหมครับในเรื่องของการทำงาน
ก็ คือก็ ของเราดูแลทั่วประเทศคงจะไปบอกว่าตรงไหนพิเศษคงไม่ได้ ตรงไหนเดือดร้อนมากก็ตรงนั้นต้อง
ถ้างั้นในภาพรวมของทั้งประเทศอะครับได้สั่งการตรงไหนเป็นพิเศษมาบ้าง
มี ก็มีในช่วงนี้มัน อีสานนี่เจอทั้งแล้งน้ำท่วมพร้อมกันเหนือเหมือนกัน บางอำเภอก็ท่วมบางอำเภอก็แล้ง ในสภาพวกเราคงเห็น ยื่นกระทู้ถาม บางคนก็พูดเรื่องนะ แล้งบางคนก็ท่วม มาพร้อมกันเลยครับ
ท่านผู้ว่าค่ะประเด็นเรื่องของ BTS อะค่ะ จะต้องให้มหาดไทยทำอะไรยังไงต่อไหมคะ
จริงแล้วตอนนี้ก็มหาดไทยรอคำตอบจากทางเราอยู่ท่านก็มีคำถามมาเรื่องสรุปภาระหนี้เป็นเท่าไหร่รูปแบบการดำเนินการอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเข้าใจว่าสภากทมอาทิตย์หน้าน่าจะมีเรื่องข้อสรุปเรื่องการศึกษาเราจะนำเรื่องเข้ามาถึง กระทรวงมหาดไทยว่าตาม ที่ม.44 กำหนดว่ากระทรวงมหาดไทยต้องเป็นคนเสนอเรื่องให้กับทางคณะรัฐมนตรีต่อไปเพราะว่าเรื่องคล้ายๆที่เราเคยพูดแล้วก็แต่ถ้าเกิดเขาจะให้แยก O&M กับ E&M E&M คือการติดตั้งรถระบบไฟฟ้าต่างๆ O&M คือค่าดำเนินการเหมือนกับค่าจ้างเดินรถ E&M เนี่ยจริงแล้วข้อดีคือว่าถ้าเกิดเราเอาเป็นของเราได้เนี่ยทำให้เรามีอำนาจต่อรองมากขึ้นนะเช่นถ้าระบบไฟฟ้าเป็นของเรารางเดินเป็นของเราหมดเนี่ย การหาผู้ประกอบการมันก็ทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้นแต่ถ้าเราไม่รับตรงนี้มาเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องว่าสุดท้ายถ้าเกิดมีปัญหาอนาคตเราไม่มีทรัพย์สินตรงนี้เราก็ไปจ้างคนอื่นมาเดินรถไม่ได้ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปเดี๋ยวจะคงต้องรอทางสภาสรุปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมนำมากราบเรียนท่านรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งว่า เป็นยังไงเพราะว่าท่านคงต้องนำเรื่องเข้าสู่ครม.ต่อไป
ค่ะ
อาจารย์แล้วตัวค่า EMM ที่เราเคย BTS ว่าจะมาจ่าย20,000 ล้านเนี่ยตอนนี้คืบหน้าไปไหนแล้วครับหรือว่า
คือนี้ก็สรุปจากทาง
ต้องรอสรุป
สภากทมอยู่เพราะว่าเงินที่เอามาจ่ายเนี่ยเราไม่สามารถเอาเงินฝ่ายบริหารได้ก็ต้องเอาเงินที่เป็นสะสมจ่ายขาดซึ่ง สภาต้องเป็นผู้อนุมัติรวมทั้งในแง่ของการทำสัญญาต่างๆเนี่ยถ้าเกิดมันมีการผูกพันเรื่องหนี้สภาต้องเป็นคนอนุมัติถ้าผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่คณะกรรมการศึกษาล่วงหน้าไปก่อน จากนั้นเนี่ยพอเข้าใจดีแล้วการเข้าสภาน่าจะง่ายขึ้น
ตอนนี้สภา
แล้วเราก็จะสรุปครับ
ยังปิดมันปิดสมัยประชุม
อ๋อไม่จริงแล้วก็ตอนแรกมันคงวาระเลื่อนไม่หน่อยตอนแรกนึกว่าจะเข้าวันนี้ก็ได้เป็นอาทิตย์หน้าเปิดวันที่หน้าเปิดแล้ว
อาจารย์จะเสนอขอจ่ายเงินไหมครับหรือว่ายังรอดูก่อนขั้นตอน
ก็เดี๋ยวคงดูทางกรรมการศึกษาว่าให้เราทำอะไรอ่ะ1 2 3เขาคงมีอาจจะพูดอะไรมาแล้วก็ทำตามมติของสภาด้วยครับ
เหมือนกับตอนนี้ทางออกของทาง กรรมการวิสามัญนะคะบอกว่าให้ KT ไปเจรจากับ BTS
อ๋อ
แล้วเพื่อจะให้แบบแยกหนี้ก้อนนี้ออกมาต่างหากก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับครับก็ไม่ไรผมก็ทำตามเพราะว่าก็ต้องบอกว่าสภาคือตัวแทนประชาชนไงนั้นสภาพูดคือประชาชนพูด
มันจะยากจะง่ายยังไงไหมคะอาจารย์
ไม่ยากหรอกว่าถ้าเกิดมันมีทางชัดเจนนะทุกอย่างแล้วเขาก็ให้เราไปเจรจาเราก็ผมว่ามันถ้ามีเส้นทางชัดเจนว่าจะทำอะไรอย่างไรขั้นตอนเป็นอย่างไรผมว่ามันก็ไม่น่ายากอะไรครับ โอเค
ภายในปีนี้น่าจะจบไหมฮะเรื่องการจ่ายค่า EMT 20,000 ล้านที่เราคุย
ก็น่าจะก็พยายามนะผมว่าน่าจะภายในเดือน2 เดือนนี้มั้งคงจะรู้ว่าเป็นยังไงแล้วทางรัฐบาลเองก็คงจะเร่งรัดมากขึ้นด้วย
อันนี้
เพราะท่านเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้ว
อาจจะ
หลังจากที่เขาเดินดำเนินการไปแล้วแต่ว่าการตัดสินใจมันจะได้ง่ายขึ้น
คือรัฐบาลชุดนี้ก็ให้ความสำคัญกับกทม
ครับ
ท่านนายกได้มีการตั้งคณะกรรมการพัฒนากทมขึ้นชุดหนึ่งตรงนี้คงได้ทำงานร่วมกัน
ครับ ครับใช่ครับท่านก็คงต้องเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องสำคัญแหละเพราะมันเกี่ยวข้องกับการเดินทางครับ
ท่านเกียงครับตัวสายสีเขียวนี่เท่าที่หารือกันเนี่ยเราจะมีการเสนอครม.เมื่อไหร่
ค่ะ
ผมคงต้องรอดูข้อมูลจากท่านผู้ว่าก่อนครับ
ครับ
ถ้าดูแล้วแบบน่าจะนานไหมคะหรือว่าเป็นสัปดาห์เป็นเดือนไหมคะว่าแบบ
ก็ต้องพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนายกได้ตั้งคณะกรรมการพัฒนากทมขึ้น
ครับ
จะ
ค่ะ
ต้องเข้าคณะ
นัดหารือกันเมื่อไหร่ครับคณะกรรมการชุดนี้
ตั้งขึ้นแล้วครับ ตั้งขึ้นแล้วเพิ่งตั้งขึ้นเลย
มีนัดหมายยังครับ
ก็มีหลายกระทรวงร่วมกัน
ครับ
โดยท่านนายกเป็นประธาน
ท่านเกียงมองว่าปัญหานี้มันมีทางออกยากง่ายยังไงบ้างอะคะในมุมของ
ผมคิดว่าทุกปัญหามีทางออกแต่ก็ต้องดูปัญหาก่อนว่าเรื่อง ใหญ่น้อยแค่ไหนถ้าเรื่องเล็กก็ง่ายถ้าเรื่องใหญ่ก็ยาก
แต่ที่สุดแล้วมันจะเป็นการตัดสินใจในระดับของค
ผู้ว่า
ก็ร่วมกันนะร่วม
รม ไม่โยนกลับมาที่กทมเหมือนเดิมแล้วนะ
คงไม่โยนไปโยนมาร่วมกัน
ผู้ว่าเรื่องการแก้ตัวคำสั่งมาตรา 44 อันนี้เรามีหารือกับท่านเกรียงแล้วตรงนี้มีข้อตกลงไหมครับ
อ๋อผมว่าเราคงไม่ได้พูดตรงนั้นเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่เรา ม.44 ในกทมเป็นแค่คนให้ความเห็นเองแต่ว่าเราเคารพทางครม.ว่าท่านจะทำไงต่อกับทางกระทรวงมหาดไทยที่แล้วนี่คงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเราครับ
ซึ่งก็ต้องถามทางครมถามทางเกียงว่า
แต่ท่านเกรงคงต้องรอข้อมูลจากเราก่อนแหละเพราะมีรายละเอียดเยอะขนาดผมเองดูเป็นเดือนยังไม่เข้าใจเลยบางทีงั้นเดี๋ยวเอาสรุปให้ท่านอีกทีหนึ่ง
มาก่อน ค่ะ จริงๆประเด็นนี้ได้รับทราบมาก่อนมาเป็นรัฐมนตรีด้วยบ้างไหมคะว่าน่าจะเจอแบบโจทย์ใหญ่เรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ย
ก็คิดว่าเรื่องนี้คงเป็นเรื่องใหญ่แต่ก็ต้องรอข้อมูลต่างๆจากทางผู้ว่า
ครับ ครับแต่ว่าท่านน่าจะตัดสินใจได้ไม่ยากเพราะท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนี่ ก็มีหน้าที่คือไม่ได้ต้องไปรับผิดชอบพิจารณาตามเนื้อตามรายละเอียดนะว่ามีอะไร
พิจารณาตามเสนอ
ครับโอเคครับท่านขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับท่านเลขาขอบคุณท่านที่ปรึกษา
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ อ๋อยินดีครับพี่เอาเลยครับโอ้ห้องสวยดีนะ เอาเลยไหมนั่งเลยไหม
เอาตรงนี้ดีกว่า
ได้ง่ายๆครับสบายตรงไหน
ครับ
ที่มาที่จริงอยู่เกษตรค่ะ
ครับ อ้าว
แต่ต้องมารอรับท่านผู้ว่า
ที่ปรึกษาที่เกษตร ยินดีครับวันหลังแวะมาได้นะพี่ใกล้ๆกันสวัสดีครับ ยินดีเลยครับ
ยังไงก่อนไปจะถ่ายรูปอีกรอบ
ก็มี
อ๋อ ได้ เราชวนผู้ชายกัน
พี่น้องเป็นที่ปรึกษาอยู่ที่นี่ไอ้สมหญิงอยู่กระทรวงเกษตร
โอ้ อ๋อ นี่แข่งเรือนี่แข่งเรืออันนี้แข่งเรือ อันนี้มันช่วยเยอะ
แล้วปีนี้ไม่ได้จัดเหรอ
ไม่มีตังค์จัดหรอ ให้หลวงพี่จัดดิ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ช่วย
ระฆังแตกผมไม่เกี่ยวเลย
อ๋อครับ อาทิตย์ที่แล้วผมก็ออกไปต่างจังหวัดน้ำท่วมอีสานน้ำท่วมอีกแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวต้องออกกรุงเทพด้วยกันนี่แหละ
เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่
ครับ
ที่จริงมาจากเหนือ
ครับ
มันต้องเลี้ยวขวาลงแม่น้ำท่าจีนออก
อ๋อ
อ่าวไทยมันต้องไม่ผ่านกรุงเทพ
อ๋อข้างบนเนี่ย คลองมันก็มีหลายคลองเชื่อมนะ
ท่านสนิทกับท่านนายก ท่านคุยกับท่านนายกให้ออกทางนู้นเลยไม่ให้เข้ากรุงเทพ
มันมีไงคลองข้างบนคลองพญาที่พญาสุเรน ที่ผันทางนู้นได้
มันต้องออกท่าจีนเลย
มันออกได้สองฝั่งกันนะเนี่ย
ครับผม
ซ้ายขวา แต่ก็เสียดายนะอยากจะเก็บน้ำไว้เยอะหน่อยตอนนี้น้ำมันขาด
ไม่เก็บคือมันให้มามันก็ท่วม
ใช่แต่เมื่อวานนี้ท่วมน้ำฝนนะเมื่อวานตกหนักเหลือเกินโอ้ที่อุบลเป็นไงพี่ท่วมไหม
ท่วม ผม พวกทางอีสานเหนือมันปล่อยน้ำมาบ้านผมหมด
อ้าว แต่ปีนี้น้ำน้อยไหมเหรอ
มัน ทั้งท่วมทั้งแล้งพร้อมกัน
อ๋อบางส่วนท่วมบางส่วนแล้ง
ครับ
ก็เหมือนกรุงเทพอ่ะ กรุงเทพท่วมก็ท่วมบางส่วนแห้งแล้งก็แล้ง ไอ้ตรงที่ควรจะมีน้ำก็แล้ง หนองจอกเนี่ยก็น้ำไม่ค่อยมาลงได้แล้ว
อีสานนี่แล้งจะท่วมพร้อมกัน จังหวัดนี้ก็มา
ก็เต็มที่ครับของเราก็ไม่มีอะไรมากครับกระทรวงมหาดไทยก็คงต้องมีเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ครับผม ไม่รู้สั่งมา
เดี๋ยวจะส่งหนังสือไป
ได้หมด
แต่ผมแทงมาให้รัฐมนตรีเดี๋ยวท่านส่งให้ท่านที่เองนะเวลาแถวศาลเจ้าพ่อเสือก็ได้ครึ่งทางเราก็ศาลเจ้าพ่อเสือนะ
โอ้ผมท่านมาอยู่ใหม่ไหมผม อยู่อุบลผมยังมาเยี่ยมท่านเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเจอกันนะ
ดีใจครับผม
ก่อนเป็นรัฐมนตรีครับครับยินดีครับ มีแล้ว
หมดเลยครับ
ได้ครับโอเค
ได้เหมือนกัน
ขอบพระคุณครับเดี๋ยวก็สบายๆนะ ก็มีเรื่อง ตามงบทั้งหลายแหละบางทีงบบางที บางโครงการมันต้องรัฐบาลต้องช่วยสนับสนุนนะ
ครับผม
อย่างสะพานเกียรติกายเนี่ยรัฐต้องลงครึ่งหนึ่ง
ครับผม
ปัจจุบันยังไม่ลงใช่ไหม นั้นบางมีทางการพวกจะมีเขื่อนที่บางขุนนายกก็จะให้ช่วยผลักดันโครงการหลายๆอย่าง
ท่านก็ทำหน้าที่ดูแลชาวกทม.
ครับ